ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงรวยจัดหนัก4ราศี ฟ้าหลังฝน หมดสิ้นหนทางความจน เข้าสู่ดวงรวย เงินทองล้นมือ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ การงานในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก แต่ควรระวังเรื่องคน อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไป มิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ นอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เป็นเงินเป็นทอง การงานเกิดความราบรื่นดี ส่วนการเงินค่อนข้างราบรื่นดี มีเกณฑ์ได้ลาภลอย หรือได้ของขวัญ ของฝาก หรือสิ่งของมีค่าที่อยากได้มานาน เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงชะตาชี้แนะ ดวงจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ว่าได้ ด้านความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์มาถึงจุดอิ่มตัว ความรักค่อนข้างจืดจาง หมั่นเติมหวานให้กันบ้าง ส่วนคนโสด มีโอกาสพบรักครั้งใหม่ อันดับ2 ชาวราศีกัน ราศีกัน หน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ส่วนการเงินมีเกณฑ์จ่ายเงินพอสมควร แต่จะไปในทิศทางที่สร้างผลกำไรได้อย่างอนาคต เรียกได้ว่าการลงทุนจะมีผลกำไรดีเกินคาด หยิบจับอะไรก็รวยแน่ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ช่วงนี้โชคลาภลอยก็โดดเด่น มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีใหม่อาจจะเป็นคุณในไม่ช้า ดวงความรัก คนมีคู่ ช่วงเดือนนี้เสน่ห์แรงจะมีคนมารักมาชอบ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักครั้งใหม่ หรืออาจจะได้สานสัมพันธ์กับรักในอนาคต 3. ชาวราศีเมถุน ดวงการงาน หน้าที่การงานของคุณค่อยๆเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าช่วงนี้ หากมีเหตุทำสัญญาหรือลงนามในเอกสาร จะต้องดูให้ดีๆ เพราะอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ หน้าที่การงานเรียกได้ว่าหลังจากนี้จะประสบความสำเร็จในด้านการทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ชีวิตจะเกิดความก้าวหน้า ส่วนการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรทางด้านการเงิน เพราะจริงๆแล้วหยิบจับอะไรก็รุ่งโรจน์อยู่แล้ว เป็นเงินเป็นทอง ความรวยจะมาปรากฏเด่นชัดขึ้น เรียกได้ว่าเงินไหลนองทองไหลมา หนี้สินที่มีจะหายเกลี้ยง ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์จืดจางพอสมควร หมั่นเติมความหวานให้กันด้วย ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักใหม่ สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้การงานดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน การทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เกิดความคล่องตัว ส่วนการเงินคล่องตัวดี ไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีโอกาสที่จะมีรายได้จากหลากหลายช่องทาง แถมมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ พอให้คุณได้ชื่นใจอีกด้วย ดวงความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสวางแผนทำบางอย่างร่วมกันในช่วงนี้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนมารักมากกว่าหนึ่งคน เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เลือกคนที่ถูกใจ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ